เปาวลีรับถูกป๋ากิ๊กกดดันมีทายาทหลังแต่งเป็นสะใภ้สองปีไร้แววท้องเรียกว่าปีนี้นักร้องลูกทุ่งนักแสดงสาวเปาเปาวลีต้องหันมาตั้งใจปั๊มลูกเพื่อเอาใจป๋ากิ๊กพ่อสามีหลังแต่งงานกับเอิร์ธกันมานานสองปีแต่ยังไม่มีข่าวดีจนป๋ากิ๊กต้องแอบกดดันลูกสะใภ้คนนี้เล็กน้อยเพราะอยากเห็นหน้าหลานเต็มทีแล้วโดยทางเปาวลีได้เปิดเผยว่าตน plan จะมีลูกทุกปีแต่งานก็เข้ามาเยอะจึงเลือกรับงานดีกว่านอกจากนี้เธอยังกล่าวอีกว่าเคยเอาท้องไปชนกับเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูกตามความเชื่อโบราณแต่ตั้งใจไว้แล้วว่าถ่ายละครเสร็จก็จะบำรุงร่างกายเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นซึ่งล่าสุดเปาวลีก็เผยว่าคริสต์มาสที่ผ่านมาเธอก็ถูกกดดันอีกรอบกดดันทุกเทศกาลเพราะกิ๊กบอกว่าเนี่ยคริสต์มาสแล้วปีใหม่แล้วบ้านเรามันเหงาๆเนาะอยากมีเด็กๆมาวิ่งเขาก็แอบน้อยใจเมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้พอก็อายุมากขึ้นไปทุกวันปีนี้เลย plan ตั้งใจจะมีให้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ